ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กับรายชื่อ แปด ทีมที่จะลงแข่งขันภายในลีก Valorant Challenger Series ประเทศไทย รวมๆแล้วมันก็คือ Top หก จากการแข่งขันที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ประกอบด้วย Xerxia Full Sense MITH NKT Sharper Esports และ Attack All Around และก็พ่วงด้วย สอง ทีมที่ผ่านการแข่งขันโปรโมชั่นไม่กี่วันที่ผ่านมา อย่าง Ban nong chok และ Valee Thai Esports แม้ว่าจะเป็นชื่อเดิมๆ แต่บอกเลยว่าเรื่องราวและความเข้มข้นของการแข่งขัน ทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาลเลยล่ะ โดยเฉพาะทีมอย่าง MITH นะครับที่เมื่อผมวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็น John Wick แห่ง VCT Thailand ที่มีโจกเกือบทุกทีมเลยก็ว่าได้ ในคลิปนี้นะครับผม พี ซี เอฟ เอ็กซ์ จะมาเกริ่นเรื่องราวอันสุดเข้มข้นก่อนการแข่งขัน VCT Challenger ประเทศไทยกันครับผม เช่นเคยนะครับ หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยล่ะ เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของเรานั่นเอง แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก หรือวันนี้นะครับเรามีนัด Watch Party การแข่งขันคู่เปิดสนามของ VCT Challenger ประเทศไทยกันด้วยล่ะ สามารถมาชมกีฬามันๆกับผมไปด้วยกันที่ AfreecaTV ช่อง Truth Esports ลิงก์อยู่ในปักหมุดเม้นต์ไปตามกันได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทีมสุดร้อนแรงที่ฟอร์มไม่ร้อนเลยตอนนี้นะครับ อย่างทีม NKT กันก่อนเลยละกัน เรียกได้ว่าสูงสุดสู่สามัญเลยก็ว่าได้กับ Performance ของทีม NKT แม้ว่าพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ Off Season ของไทยอย่าง อี เอส แอล Clash of Nation ได้ แต่หลังจากสูญเสียโค้ชรีไปทำให้การแข่งขันล่าสุดอย่าง Predator League ณฟิลิปปินส์เนี่ยออกมาผิดคาดกับการแข่งขันที่ผ่านมา หากเล่นพลาดนิดเดียวสู้ไม่ได้ก็พอเข้าใจได้ แต่ถ้าคุณดูการแข่งขันในรายการ Predator แล้วล่ะก็ คุณจะพบกับความแปลกของการเล่นที่มันต่างจากที่เราเห็นที่ผ่านมา พวกเขาดูใจร้อนมากกว่าเดิม การตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างดูเสี่ยงไปหมดเลยครับ และก็ได้ฟอร์มที่แย่อย่างนี้นะครับ มันก็ส่งสารออกไปเป็นวงกว้าง ว่าด้วยความแข็งแกร่งของ NKT ณ การแข่งขัน Off Season ที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเพราะโค้ชลีฟหาใช่ความแข็งแกร่งจากผู้เล่น และผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็เลยตกไปเป็นความดีความชอบให้กับโค้ชลีฟเพียงคนเดียวเลยตอนนี้ครับทำให้มันเกิดเป็นเรื่องราวในการแข่งขันลีกที่จะถึงนี้ พวกเขาจะต้องกอบกู้ความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของทีมกลับคืนมา และชำระแค้นกับ MiTH ทีมที่แย่งโค้ชลีฟไปจากพวกเขานั่นเองครับ เป็นหนึ่งในโจกแรกของ MiTH และก็ล่าสุดเลยครับ อันนี้ข่าวเพิ่งมานะฮะ นั่นคือโค้ชคนใหม่ของทีม NKT เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ นั่นก็คือโค้ชสุดครับ หนึ่งในโค้ชที่มากประสบการณ์ และเป็นโค้ชยุคบุกเบิกประจำวงการเลยก็ว่าได้ เขาคืออดีตโค้ชจากทีมอย่าง Talon Esports Xerxia และก็ เอ็กซ์ เท็น นั่นเองครับ การมาของโค้ชสุดในครั้งนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ สืบเนื่องมาจากประสิทธิภาพของทีม Talon Esports ในการแข่งขัน Pacific League ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ต้องบอกเลยว่าทำให้ภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งที่แม้ว่าเขาเนี่ยจะสร้างสะสมไว้ตั้งแต่ยุค เอ็กซ์ เท็น มันได้หายไปหมดเลยครับ นี่คือโอกาสสำคัญสำหรับโค้ชซุดในการพิสูจน์ตัวว่า เขายังมีของมีความแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะผลักดันวงการในฐานะโค้ชอยู่นั่นเองครับ เปรียบเสมือนเป็น Redemption Arc ของตัวซุดเอง ที่ถ้าเขาพลาดท่าในครั้งนี้อีก ผลลัพธ์อาจจะรุนแรง และอาจจะไม่มีโอกาสกลับสู่ซีนการแข่งขันระดับสูงได้อีกเลยละ มาที่ทีมถัดไปอย่าง Full Sense ครับ ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่ใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์แข่งช่วง off season อย่างเต็มที่มากๆเลย เนื่องจากพวกเขาเดินหมากได้ไวกว่าทีมอื่นๆ พวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง roster กันตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงจบลีกครับทำให้พวกเขาไม่ต้องมากังวลกับเรื่องปัญหาร้อยแปดพันเก้าของการต้องหาผู้เล่นมาทดแทนเหมือนทีมอื่นๆ และโอกาสที่พวกเขาได้รับทั้ง อี เอส แอล Clash of Nation และ AfreecaTV Valorant League ทำให้ถ้าว่าด้วยเรื่องของโอกาสเรียนรู้ต่างๆเนี่ย Full Sense เรียกว่ารับพรมาเต็มที่เลยแหละครับ แม้ว่าจะมีจุดบกพร่องที่เราเห็นได้ชัดในการแข่งขัน off season กันอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ได้เวลาเตรียมตัวเยอะกว่าคนอื่นๆเลยละต่างจากทีมอื่นๆนะครับที่บางทีมเนี่ยจนใกล้จะแข่งแล้วนะครับ roster ยังไม่ลงตัวเลย จึงไม่แปลกใจที่พวกเขาจะกลายเป็นตัวเต็งในการแข่งขันใน split หนึ่งครั้งนี้ครับ ถัดมาแน่นอนครับ ทีมที่โจทย์เยอะที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ นั่นคือ MiTH ครับทำไมผมถึงว่าอย่างนั้นคุณอาจจะสงสัยนะครับ นั่นก็เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายใน MiTH เนี่ยมันกระทบกระทั่งทีมใหญ่ๆทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการดึงลีฟกลับมาจากทีม NKT หรือย้ายก้องกาเลให้กับ Attack All Around แถมดึงตัวคิรัวจาก Full Sense ทำให้เกิดเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องภายในการแข่งขันฤดูกาลนี้ครับ มันมีตัวแปรอย่าง MiTH เนี่ยสอดแทรกอยู่เต็มไปหมดเลย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเดินหมากเชิงการสร้างทีมให้แข็งแกร่งแล้ว ในเชิงการตลาดเนี่ยทีม MiTH มีมูลค่าสูงมาก ๆ เลยล่ะครับ ก็เพราะไอ้แรงดึงดูดในเรื่องราวที่ผมเกริ่นไปทำให้มีโอกาสสูงที่จะดึงดูดผู้ชมในแมตช์ที่พวกเขาลงเล่นมากขึ้นนั่นเอง ทีมไหนคนดูเยอะทีมนั้นก็ได้กำไรเต็มๆนั่นเองครับ เรียกว่าถ้า Full Sense คือทีมที่ดูมีศักยภาพสูงสุด MiTH ก็คือทีมที่ดูมีมูลค่าเชิงการตลาดสูงสุดนั่นเอง เปรียบเสมือน Sentinel ดีๆนี่เองครับสำหรับ split หนึ่งนะ ส่วนในเชิงศักยภาพนั้นก็ต้องบอกเลยว่า MiTH เนี่ยยังครึ่งๆกลางๆอยู่ แต่พวกเขามีตัวแปรสำคัญอย่างโค้ชรีฟนะครับโค้ชซูเปอร์สตาร์ของเรา ที่พิสูจน์ตัวมาแล้วด้วยการพา NKT คว้าแชมป์เพราะฉะนั้นนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่ศักยภาพของ MiTH จะสูงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ถัดมาก็ต้องเป็น AAA นะครับ Attack All Around ที่บอกเลยว่าโจทย์มันค่อนข้างชัดเจนนั่นคือกับ MiTH ครับเบต้าอารอนฟิลและก้องกาเลสสามผู้เล่นเก่าจาก MiTH ที่ถูกขับไล่กลายเป็นอะไหล่ให้กับทีมรอง แน่นอนว่าในแมตช์ที่ต้องเจอกับ MiTH มันจะกลายเป็นมหาศึกแห่งการล้างแค้น ถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะ MiTH ได้ มันจะช่วยเสริมพลังบารมีของผู้เล่นเหล่านี้อย่างมาก และตอกหน้า MiTH กลับไปว่าเป็นฝ่าย MiTH ต่างหากที่ใช้พวกเขาไม่เป็น แต่ถ้าพวกเขานะครับพ่ายแพ้ให้กับ MiTH อีกครั้ง มันก็ยิ่งตอกย้ำถึงการตัดสินใจของ MiTH ที่ทำไว้ว่าพวกเขาตัดสินใจถูกแล้ว ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ Attack All Around นะ ในช่วง Off Season เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าน่าเป็นห่วง มันชัดเจนมากๆว่าพวกเขายังเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควร แถมพวกเขายังเสียพอตเตอร์ duelist ตัวจี๊ดไปอีกด้วยทำให้ภาพรวมของ Attack All Around มันยังคลุมเครืออยู่ครับ ต้องรอดูว่าใครจะเป็น duelist คนใหม่ และแผนการเล่นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ถัดมาอันนี้ผมขอเกริ่นสั้นๆ และกันกับ Xerxia นะครับที่ผมไม่สามารถบอกอะไรได้เลย เพราะพวกเขายังไม่ประกาศ roster เลยครับ แข่งก็แข่งวันนี้แล้วด้วยนะ มีเพียงแค่ยืนยันว่าอัลเลอร์และศิลภพยังคงเป็น main หลักให้กับทีม แต่ด้วยที่เราไม่รู้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะข้ามไปเลยนะ เพราะว่าไม่สามารถพูดอะไรได้เลยว่าจะมีศักยภาพขนาดไหน หรือว่ามีเรื่องราวอะไรให้น่าติดตามนะครับผม ทีมถัดไปนั่นคือ Sharper Esports ครับ ทีมที่ต้องบอกเลยว่านอกกระแสสุดๆในวงการตอนนี้ เพราะพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ไม่มีบทบาทอะไรในช่วง off season เลยครับ เรียกว่าเงียบเหงาสุดๆ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากฤดูกาลที่ผ่านมาก็มี สอง จุดนะครับ นั่นคือการมาของ พี อาร์ อดีตผู้เล่นจาก เอส ดับเบิลยู นะครับที่จะมาเล่น controller แทนเลไวตันที่ย้ายไป Full Sense และโค้ชใหม่หน้าเก่าอย่าง Reality นะครับที่เป็นอดีตผู้เล่นจากทีม Crit Esport ในฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงของพวกเขาไม่ได้รับการพิสูจน์หรือโอกาสในการเรียนรู้อะไรเชิงการแข่งขันสนามจริงเลยทำให้ผมเป็นห่วงอย่างมากกับสถานการณ์ของทีม Sharper Esports ตอนนี้ ทั้งเชิงในการตลาดและก็เชิงประสิทธิภาพโดยรวมของทีมด้วยครับ ทีมอื่นๆนะครับเขาดูมีเรื่องราวมีอะไรที่ดึงดูดให้รับชมกันนะครับ แต่สำหรับ Sharper Esports มันกลายเป็นทีมที่อยู่ในสล็อตเพียงแค่เป็นตัวประกอบเพียงเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ Sharper Esports เฉิดฉายกลับมาได้นั่นก็คือผลงานอย่างเดียวเลยครับ แต่ตอนนี้เรียกว่าเป็นทีมที่มูลค่าเชิงการตลาดน่าจะน้อยที่สุด ก็ต้องรอติดตามดูการแข่งขันในลีกนะครับ ถัดไปนะครับเป็น สอง ทีมที่ผ่านการแข่งขันโปรโมชั่นมาได้นั่นเอง นั่นก็คือ Ban nong chok และ Valee Thai Esports ครับ ในเรื่องศักยภาพนั้นผมจะไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าผมพูดเยอะแล้วในคลิปสรุปการแข่งขันที่ผ่านมาก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ถ้าอยากดูรายละเอียดเต็มๆนะสำหรับ Ban nong chok นั้นนะครับสิ่งที่น่าติดตามเลยคือความครีเอทีฟของทีมครับผมคิดว่ามันคือจุดเด่นจุดหลักของทีมเลยก็ว่าได้ ผมมองทีม Ban nong chok เปรียบเสมือนการทำทีมของเหล่าเพื่อนรักที่พร้อมจะบ้าไปด้วยกันนะครับผมมันสะท้อนออกมาให้เห็นจริงๆในการแข่งขันที่ผ่านมา และไอ้ความบ้านี่แหละครับที่มันทำให้เราอยากติดตาม อยากเห็นถึงพัฒนาการว่ารอบถัดไปมันจะมาไม้ไหนกันแน่ มาที่ทีมสุดท้ายนั่นคือ Valee Thai Esports ครับที่ต้องบอกเลยว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันมหาศาลจริง ๆ เลย จากเดิมที่เราติดภาพการเล่นของ Valee Thai Esports เชิงบ้าระห่ำกระโดดใส่รัวๆเล่นเร่งจังหวะใส่ซ้ำๆ แต่มาคราวนี้พวกเขาเล่นอย่างมีรูปแบบแผนมากขึ้น มีมิติของการเล่นที่ชัดเจน และการตัดสินใจของพวกเขา มีการคำนวณความเสี่ยงอย่างเห็นได้ชัด หลายๆ การตัดสินใจในการแข่งขันที่เจอกับอินฟิน มันพิสูจน์แล้วว่ารอบนี้พวกเขาเตรียมการบ้านมาอย่างดี แม้ว่าโอกาสที่พวกเขาได้เข้าลีกจะเป็นผลจากการที่ส้มหล่นเหตุการณ์ดราม่าทีม X God Number One แต่พวกเขาก็คว้ามันและกำมันไว้อย่างเหนียวแน่นทำให้ Valee Thai Esports นะครับเป็นทีมที่น่าจับตามอง ในฐานะดาวหน้าใหม่ที่ควบม้ามืด ที่อาจสามารถลูบคมเหล่าทีมตัวตึงในลีกได้ง่ายๆครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นฤดูกาลที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากเลยละ แล้วคุณล่ะเชียร์ทีมไหนกัน อยากให้ทีมไหนแชมป์ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะผม พี ซี เอฟ เอ็กซ์ ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ